เช็คความพร้อมฝั่งเรอัลมาดริดก่อนศึกใหญ่เอลกลาซิโก้นัดแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก Hola สวัสดีครับชาวมาดริดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาววันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมาเช็คความพร้อมฝั่งราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกันสักหน่อยครับก่อนศึกใหญ่ที่เราคุ้นเคยอย่างเอลกลาซิโก้ในฤดูกาลนี้มาไล่กันดูทีละเรื่องนะครับว่าตอนนี้มีอะไรเป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มกันจากเรื่องแรกเลยนะครับนั่นก็คือเรื่อง Squad List หรือว่ารายชื่อนักเตะเนาะเริ่มดูจากตำแหน่งตัวรุกกันก่อนเลยนะครับตัวรุกเนี่ยนะครับหรือว่ากองหน้าดูไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างพร้อมลงทำศึกเลยนะตัวหลักๆอย่างเอ็มบัปเป้วินิซิอุสบราฮิมดิอาสมาซันโดโนโรดิโกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พร้อมเนาะในส่วนของแดนกลางเนี่ยก็ถือได้ว่ามีข่าวดีครับเพราะว่ามีรายงานจากหลายๆสื่อครับบอกว่าณเวลานี้ครับดานี่เซบายอสคนที่มีอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้เขาจะพร้อมครับแล้วก็จะมีรายชื่ออยู่ในทีมที่ลุยศึกเอลกลาซิโก้ด้วยนอกเหนือจากเซบายอสในแดนกลางเนี่ยก็จะเป็นอย่างจูดเบลลิงแฮมอาร์ดากูแลกามาวิงกาครับออเรียงชูอามินีเฟเดริโกบาเวเดก็พร้อมลุยทำศึกเอลกลาซิโก้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าพูดกันตามตรงในแดนกลางก็ถือว่าแน่นเลยทีเดียวไม่น่าเป็นห่วงครับแล้วก็มาในส่วนของแดนหลังครับที่จากก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้มีนักเตะหลายคนมากๆเลยเนาะที่มีอาการบาดเจ็บไปแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่พ้นแบ็คขวากับเซนเตอร์แบ็คครับแต่ณเวลานี้ครับก็มีข่าวดีครับเพราะว่าหลายๆสื่อครับรายงานตรงกันเลยว่าทางเรอัลมาดริดครับจะได้สามกองหลังกลับมาในเกมเอลกลาซิโก้วันอาทิตย์นี้เริ่มจากคนแรกเลยครับนั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับคนที่สองครับดานี่กาบาคาวแล้วก็อีกคนนึงครับนั่นก็คือเซนเตอร์แบ็กอย่างดีนเฮาเซนนะตามรายงานของสื่อเนี่ยนะครับก็จะกลับมามีรายชื่อในเกมเกมนี้แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวของผู้จัดการทีมอย่างชาบี อลอนโซนะครับเขาจะเป็นคนตัดสินใจครั้งหนึ่งว่าใครเนี่ยนะพร้อมที่จะลงเล่นในศึกใหญ่ครั้งนี้โอเคแหละอย่างดานี่กาบาคาเทรนต์รวมไปถึงดีนหรือแม้กระทั่งเซบายอสเนี่ยเป็นข่าวดีที่ได้กลับมาในเกมเอลกลาซิโก้แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงถ้าส่งลงเล่นเลยในทันทีนั่นก็คือเรื่องของ match sharpness ครับเพราะว่านักเตะที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาเนี่ยนะครับเขายังไม่ค่อยได้ลงเล่นในเกมอื่นๆเลยเนาะก็คือหายปุ๊บเป็นศึกเอลกลาซิโก้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมารอดูกันว่าอลอนโซจะตัดสินใจอย่างไรจะใช้คนที่เพิ่งหายเจ็บมาหรือจะใช้เป็นบาเบเด้ยืนแบ็คขวาเหมือนเดิมรวมถึงอย่างเซนเตอร์แบ็กจะใช้ดีนเฮาเซนเลยหรือไม่หรือยังจะใช้ราอูเซซิโอเหมือนในเกมกับยูเวนตุสก่อนนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ รายชื่อนักเตะนะก็ประมาณนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวมารอดู squad list ที่ทางสโมสรประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะมีใครและยังไม่มีใครกันบ้างเนาะต่อมาครับมาดูกันเรื่องของฟอร์มการเล่นกันบ้างนะครับของฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ยถ้าเราดูกันทั้งหมด ห้า นัดหลังสุดครับรวมทุกรายการนะทางเรอัลมาดริดก็สามารถคว้าชัยชนะได้ถึง สี่ เกมครับแล้วก็มีพ่ายแพ้ไป หนึ่ง เกม นั่นก็คือเกมที่ไปเยือนแอตเลติโกมาดริดหรือว่ามาดริดดาร์บี้นั่นเองนะครับและจริงๆเกมกับแอตมาดริดเนี่ยนะคือเกมเดียวที่ทางเรอัลมาดริดพ่ายแพ้ในฤดูกาลนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็คว้าชัยชนะได้ทั้งหมดเลยแล้วก็มาดู head to head กันหน่อยนะครับหรือว่าผลการแข่งขันล่าสุดที่ทางเรอัลมาดริดพบกับบาร์เซโลนาถ้าเราย้อนกันไป ห้า นัดหลังสุดครับในศึกเอลกลาซิโกทางบาร์เซโลนาเนี่ยสามารถชนะได้ถึง สี่ เกมครับแล้วก็เป็นทางเรอัลมาดริดสามารถคว้าชัยชนะได้เพียงแค่ หนึ่ง เกม หรือพูดง่ายๆว่าทางราชันเราเนี่ยชนะได้ หนึ่ง แพ้ สี่ ครับจาก ห้า นัดหลังสุดแล้วซึ่งเกมที่ชนะเนี่ยนะต้องย้อนไปจนถึงนู่นเลยครับต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพูดกันง่ายๆว่าแพ้รวดครับ สี่ นัดที่เจอกับบาร์เซโลนาแล้วนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนะครับในการเช็คความพร้อมของราชันชุดขาวก่อนทำศึกใหญ่เอลกลาซิโกก็เรียกได้ว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเป็นอีกศึกหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลของโลกฟุตบอลนะครับณเวลานี้ครับถ้าสมต่วยดูจากหลายๆหัวข้อเริ่มจาก squad list ถือว่าโอเคครับผ่านอยู่เรื่องของฟอร์มในฤดูกาลนี้ถือว่าโอเคครับใช้ได้เลยทีเดียวอาจจะมีไอตัว head to head เนี่ยแหละที่ดูโอ้โหเป็นรองทางด้านของบาร์เซโลนามากๆเลยแต่ก็อย่าลืมกันเลยนะครับว่าหลังจากการพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดของทางเรอัลมาดริดต่อบาร์เซโลนาเนี่ยในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเรอัลมาดริดก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องผู้จัดการทีมเนาะซึ่งอย่างที่เราทราบกันครับอลอนโซเข้ามามีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายและแตกต่างออกไปจากของคาร์โลอันเชลติค่อนข้างเยอะไหนจะเรื่องของนักเตะในช่วงซัมเมอร์ครับก็เสริมทัพกันเข้ามาค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าดูจากหลายๆอย่างในฤดูกาลนี้ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเนาะแบบภายในช่วงเวลานี้อะไรประมาณนั้นนะนะถือว่าเรอัลมาดริดณเวลานี้น่าจะสู้กับบาร์เซโลนาได้อย่างสมศักดิ์ศรีแน่นอนละครับเอาง่ายๆสู้ได้ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วชัวร์ๆนะอยู่แค่ว่าในเกมการแข่งขันวันนั้นครับเราจะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนแต่คำว่าเอลกลาซิโก้ครับการันตีความเดือดและความสนุกบอลคุณภาพอย่างแน่นอนเอาใจเชียร์เรอัลมาดริดเต็มที่ครับแล้วก็ในเอลกลาซิโก้เกมแรกฤดูกาลนี้นะครับก็เป็นการเปิดบ้านของเรอัลมาดริดต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาก่อนนั่นเองนะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวตรงนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับอาลามาดริดสำหรับใครที่จะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ